สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมจะมาติดแอร์ Carrier นะครับในห้องเก็บรถ ADV350 ห้อง ห้องนี้นะครับ แต่อยากจะบอกว่าห้อง ห้องนี้มันจะไม่ใช่แค่ห้องเก็บรถแหละบูมจะทำให้มันกลายเป็นห้องถ่ายรายการของอยู่บ้านไม่เป็นนะครับ งงอะสิอ่ะโอเค ค่อยว่ากัน อันเนี้ยเป็น แอร์ Carrier รุ่น XInverter Plus เจ้าแอร์รุ่นเนี้ยเขาเคลมว่ามันประหยัดไฟนะครับบูมก็เลยเลือก แล้วก็อีกข้อนึงที่บูมแบบ โดนว่าต้องเอาเจ้าเนี้ยเพราะว่ามันเป็นสีดำเพราะว่าบูมคุมโทนห้องเป็นสีดำนะครับดำขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่งรถแล้วก็แต่งคุมโทน แต่งห้องเราต้องแต่งคุมโทนครับผม อ่ะโอเค อันนี้นะครับมันก็จะแบบจับคู่กับฝ้าของบูมนะครับฝ้าของบูมเป็น PU foam ซึ่งก็ประหยัดพลังงาน <laughs> เป็นแผ่นฝ้าที่แบบว่าทำให้ห้องเย็นไวแล้วก็ลดความร้อนเนี่ยบูมแบบจับคู่กันให้แบบลงกันแบบนี้ เพื่อความประหยัดไฟของเรานั่นเอง โอเคครับ เจ้าแอร์รุ่นนี้นะครับ ก็มีคุณสมบัติพิเศษเข้ามานะครับ ของปี 2022 นะ ตอนบูมไปศึกษาปี 21 เขาบอกว่ามันไม่สามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ แต่ปี 22 เขาอัปเกรดขึ้นมาครับ เราสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ อันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชัน บูมต้องไปลองศึกษาก่อน เพราะว่าบูมยังไม่เคยใช้นะครับ อ่ะ โอเค วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดีกว่า โอเค เริ่มจาก ไฮไลท์เราเลยเนาะ น่าจะเป็นเจ้านี้แหละอ้อลืมบอกไปแอร์ของ Carrier ตัวนี้นะครับ เขามีสีสันหลากหลายมากเลย แบบมีให้เลือกสายแต่งห้องนี่ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเฉดสีแบบ มันจะไม่โดนใจคุณอะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ แต่บูมอะทำห้องคุมโทนสีดำไง เราก็เลยเอาสีดำมา โอเค ก็บูมสั่งมานะครับ เขาให้มา3ชิ้น อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แต่เดี๋ยวบูมจะ unbox เจ้านี้ก่อน โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องที่เขาส่งมาให้เราจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน รัดด้วยสายนี่เดี๋ยวบูมจะตัดเจ้าสายนี้ออกก่อน ตัดเลย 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 นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ครับทุกคน ต้องระวังนะ ถ้าแบบสั่งมาเองแล้ว ช่างยังไม่ได้มา แล้วเรา มาแกะเล่นแบบนี้ก่อนอ่ะ มันจะมีใบรับประกันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เขาจะมีใบรับประกันอยู่ตรงนี้นะ สำหรับของบูมนะ แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ อาจจะมุมเดียวกัน หรือเขาแปะที่อื่นหรือเปล่า อันนี้บูมก็ไม่มั่นใจ เพราะของบูมมันมาตรงนี้ อึ๊บ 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 โอ้โห อย่างยาก นี่ครับ ในใบรับประกันก็ จะเป็นแค่นี้ แบบว่าให้เรากรอกนู่นนั่นนะครับ แล้วก็น่าจะส่งซะมั้ง หรือไม่ก็มี QR code นี่ครับ ลงทะเบียน แค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวบูมเอาไปไว้ทำทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ทีละอันก่อน ไม่รู้นะว่าวิธีการเอาออกของผมมันผิดหรือถูก อ๋อ โอเค นี่ครับทุกคน หน้าตาของเจ้าแอร์ตัวนี้ แล้วข้างในเขาเป็น สมุดคู่มือ แล้วก็มีแผ่นอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกี่ยวกับ PM หรืออะไรสักอย่างนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวต้องให้ช่างจัดการในบูมไม่ยุ่งนะครับทุกคน เพราะว่าเราไม่ใช่ช่างแอร์ อ่ะ โอเค นี่ก็จะมาประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรอีกมั่ง โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อ นี่รีโมทอยู่ตรงนี้ ก็หาไปเถอะ เยสโด ทุกคนให้รีโมทสีดำมาครับ ตอนแรกผมคิดว่ารีโมทจะเป็นสีขาว แกะไม่ออก นี่ครับ เรามาดูรีโมทกันก่อน เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอ้ย นี่ดูรีโมทของเขา ฉีกออกไปเลย เป็นสีดำนะครับ โอ้ย นี่ครับทุกคน เห็นไหม ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสีขาวนะครับ และตัวแป้นวางรีโมทเป็นสีขาว นี่ แล้วก็แถมถ่านมา ให้เรา2ก้อน นี่นะครับ เป็นถ่านแบบนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าในนี้มีถ่านไหม เดี๋ยวแกะยังไง โอเค ไม่มีครับ <laughs> โลภมากซะแล้วเราอ่ะ โอเค ได้รีโมทสีดำนะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นผมก็คิดว่ารีโมทน่าจะเปลี่ยนตามสีป่ะ หรืออาจจะเป็นสีขาว เพราะว่าสีขาวน่าจะคลีนๆง่ายๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมใช้สีดำ โอเค อันนี้นะ นี่มีอะไรเนี่ย ที่เขาเรียกว่าเบอร์5เบอร์5ครับ เวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า หลายๆท่านก็จะดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นเบอร์5 1 2 3 3 ดาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนไปให้ดูใกล้ๆ โอ้โห มันก็หนัก ไม่เลื่อนแล้วกัน หนักครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไม่รีรอ ไม่รอช้า แต่ประเด็นคือ โอ้ย จะรอดไหมเนาะ ผมจะต้องวางยังไง ให้ทุกคนได้ดูได้ อ่ะ วางอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอ้ย นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาโฟมออกก่อน โฟมจะเต็มห้องผมแล้ว เอาออกไป เราไม่ใช้แกแล้ว นี่ โอเค อ่ะ ตอนเราติดก็น่าจะอยู่ท่านี้แหละ เนี่ยครับ ตอนเราติดตั้งตัวแอร์ก็น่าจะอยู่ท่านี้ นี่นะครับ โห ถุงนี่คือฉีกแล้วฉีกเลยนะ ก็คงไม่มีใครเอาไปใช้ต่อหรอก แต่คือผมจะเก็บแล้วรอช่างมา ไม่ได้ครับ เราก็ต้องพีชีพถุง ช่างครับ ถ้าช่างดูคลิปนี้ ขอโทษนะครับ ผมขอแกะก่อนแล้วกัน ช่างผมเรียกใช้บริการช่างที่เป็นพ่อของรุ่นพี่นะครับ อยู่ใกล้ๆ ห่างจากผม 9 กิโล ทางไปกลับก็ 18 กิโล อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยถามช่างว่ามันติดตั้งยากไหม แต่ตอนนี้ผมต้องขอแกะดูก่อน เพราะว่าอยากเห็นนะครับ นี่ครับทุกคน สีดำ ติดอะไรอีกอะติดกาว อ่ะ โอเค ส่วนสีฟ้าๆนี่ผมไม่รู้ว่า ต้องแกะออกไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างมานะครับ <laughs> ไม่รู้ครับ เดี๋ยวอึ๊บเขาบอกว่ากี่กิโลอะ11 กิโลนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย11 กิโล โห นี่ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า ใช้ยังไง เสียบตรงไหน ไม่รู้ครับ <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ช่างแล้วกัน ทุกคนก็ดูเป็นดีไซน์ไปก่อนเนาะ อ่ะ นี่เป็นท่ออย่างนี้ มันเป็นนิ่มๆนะ น่าเอาไปใส่มอไซค์เนาะ ทำตรงเนี้ย ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แต่มันก็น่าไงทุกคนดูดิ ทำแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เดินเป็นท่อน้ำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูอลังการอ่ะ พามพามพามหาเรื่องอีกแล้ว อ่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่2ของเรานะครับ เดี๋ยวบูมวางไว้ก่อน ก็ไม่มีอะไรมาก เขาบอกว่า4เมตรนะ ความยาว4เมตร นี่ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยว่า4เมตร โอเค โอเคเลย อ่ะ ตอนนี้เรามีกี่ชิ้นแล้ว อันนี้คืออะไร ไม่เกี่ยว 1 2 3 รวมรีโมทนะครับ ผมนับรีโมทด้วยนะ เป็น3ชิ้นนะครับ และชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ นี่เลยชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ทุกคน น้ำหนัก 32 กิโลกรัมนะครับ บูมแกะให้ดูแค่นี้นะ เพราะว่าบูมยกคนเดียวไม่ไหวนะครับ ด้านในตัวเครื่องเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาให้ใบรับประกันมาแยกมาอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ โอเค ทุกคนได้เวลาติดตั้งแล้วครับ ตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งเจ้า แอร์ Carrier เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงดูดีไซน์ของเขานะครับ ว้าว คุมโทนในห้องบูมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ะ ช่างที่มานะครับ เป็นพ่อของรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะครับ อันนี้คือแบบขอให้เขามาติดตั้งให้เลยนะครับ เพราะว่าบูมกลัวแอร์จะเป็นไรนะครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกทุกคน คือบูมหาช่างมันหายากมากๆนะครับ ก็ไว้ใจช่างคนนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าช่างที่มานะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยติดตั้งเจ้า Air Carrier X ตัว Inverter Plus ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวรุ่นใหม่ แล้วเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุด เขาไม่เคยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกของเขา แต่ติดตั้งไม่ยากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย เนี่ยบูมเปิดไม่ถึง5นาทีครับ สัมผัสความเย็นในห้องนี้ได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตารีโมทของเขานะครับ คือฟังก์ชันมันเยอะมากๆ คือแบบช่างเขาก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นตัวแรกนะครับผมก็เลยต้องศึกษาเองนี่
เป็นคู่มือของ Air Carrier ตัว XInverter Plus นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวบูมขอเวลาศึกษาก่อนนะครับ
EP นี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายครับ เราติดตั้งแอร์ให้กับห้องนี้เสร็จเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ